ของเลย
แซ่บพวกพี่นะ
การทักทายแบบสบายดีก็จำจำมือเลยสบายดีเด้อ
นี่นี่นี่
ใจร้ายเลยโอ้
จอจอ
เอาต่อ
มันอันอายุจอกมันไฮโซอยู่นี่
เอากินก่อนน้อยหนึ่งก็ได้
นุ้ยกึบอยู่นะว่าเดียวเอา
คอกินเหล้าขาวไปเย็นให้แล้วเนี่ย คอกินเนาะ
ม่อมผู้สาวก่อนทุกคนตอนนี้เนาะสิมาโตงเอาอีก
โบจอนจอน อ่า
คอยแพ้แผลผู้สาวกินเหล้าขาว
เอมาแล้ว
เอฟ ซี
เป็นขาดแชทส่วนกัน
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเออยินดีต้อนรับเข้าสู่สองชิดซอนสีเนาะ มื้อนี้มาดินแก้มของคือเก่าพี่น้อง กับ
เดี๋ยวอีกแล้ว
เพลงวะ มาเปิดยังนะกระซัง มันได้เปิด
บอกได้เสียงมันแห้ง
เอาไปเชื่อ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 เออบางทีอันไก่มันสิบ่ดู
เออเสียงมันเสียงฉิวชาเสียงเสียงเสียงนี่เสียง
เออ อ้าวจีบสาวเนาะทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี่รถไปเลยนะตอนนี้นะ
มันบอลมันเต็มเลยมีแต่นั่งตักเอานี่แหละ
อ่าสบายดีผู้สาว สบายดี
ฮะ
สบายดี เขาแบบทักทายแบบอันนั้นเพราะว่าการทักทายแบบสบายดีก็จำจำมือเลยสบายดีเด้อ
นี่นี่ นี่
ใจร้ายเลยโอ้โอ้ยกำลังกินเจียวเพียเลยเมื่อกี้นี่
จอจอ จอก็ดูดีอยู่
มันอันอายุจอกมันไฮโซอยู่นี่
เอาต่อ เอากินก่อนน้อยหนึ่งก็ได้
นุ้ยกึบอยู่นะว่าเดียวเอา
บ่แพ้เด้ผู้สาวกินเหล้าขาว
เอาเอาติแหละ มา
บ่เป็นหยังหรอกกินจนอันนี้ล่ะ ลึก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 
พบมาได้ข้อซ้ำเลย
เบะเนี่ยมา
เอาไปย่างปะ ผู้สาวเขาหอม
บอลไหนมันเขาหอมบอลไหน
หอมแก้มมันนี่
ผู้สาวจะได้แพงมาเขาอยู่วันไหน
บอลดี หอมไหมฮะให้เราหอมหน่อย
จะไม่อยากจูด้วยวะเนี่ย
จูบพี่จูบ
หมา
มันจะจูแฟนเจ้านี่ยังจู มาคือกันแต่ว่า
โอ้บอบอดีเออ
แฟนเราเป็นหมาขี้เลื่อนวะนี่
บ่เยอะบ่เยอะ
บอดีฮะ
เออแฟนเราเบิ่งได้สาว
จะว่าเนี่ยซ้ำจะว่าไอ้คอยได้ว่าคอยแผ่นเรา
เออแต่มึงงอเธอบักซีมึงงออย่างสินี่
เออ
โอ้ว่าบอซีเป็นแฟนแล้วเนาะ
มีเรื่อง
เราคอกินเหล้าขาวไปเย็นให้แล้วเนี่ย กินดีๆเอาเย็นนะจะซื้อให้เจ้าหันเย็นให้ได้คลิป จำเงี้ยจำเงี้ยจำจำเงี้ยจำเงี้ยจำจำเงี้ย โอ้ผู้สาวจนคอกินเนาะ
ม่อมผู้สาวก่อนทุกคนตอนนี้เนาะ ตอนนี้เฮาจอกตอนนี้เฮาเป็นตอนไปแต่หัวคำเลิกๆยังสิมาตรงเอาอีก
อ๋อกินเหล้าขาวผู้สาวกินเหล้าขาวเว้ย มากบ่
มัก
เฮ้ย
ซ้ำเวะ
เบียร์มา อุ้ยมันสิคุก เฮ้ยกินอย่ากินเว้ยแมง
เซ่
ครบเลยเนาะ
ม้ากูตายวันเดียวนี่
เอาเจ้กินได้เบิ่งที่ผู้สาวกินเหล้าขาวมากบ่
แพ้เด้
เรากินได้เด้ โบจอนจอน อ่า
ข่อยแพ้แพ้ผู้สาวกินเหล้าขาว หากบ่แซ่บเท่าข่อยหรอก
กินเป็นพื้นมาจากเจ้าฮะ
ใช่ล่ะ
จะไม่
เข้มเบ้
จำเว้นบ่ย่านดอกจำเว้นเนาะ
จำเวจะบ่ด้านบ่ฮะ
เสือคือกันเนาะก็เข้มเบ้เนาะ
บ่เจ้าคือบ่ใส่เสื้อแบบนั้นมาให้มันเนี่ย นี่เด้ โอ้ก็นุ่งมาเสื้อคู่แล้วได้ฮะ ก็นุ่งมามึงนึง
เขาว่าให้มันหาด้วย
เอาไปเดี๋ยววะฮะ
เกม
โอ้ไปเดี๋ยว
เข้มเบ้เข้มเบ้มาข่อยอุ้มเนี่ย
แรม
ให้กระหังมัน
ไปกระหักมาเนาะ
โอ้กินว่ากินว่า
เนาะเข้มเบ้เนาะคือกันปะ
คืออยู่ คือกันอยู่นี่ผู้สาวก็หอมบ่นี่นี่หอมไหม โอ้ หอมแท้จำเบะอีก
อืม ไปเข้มเบ้ไปอีก
นำไปติ
อยากไปอยู่แต่ว่าอยากกลัวเขา ตี
มึงทัวร์เหรอ นิด ตา สวัสดีพาดุนะนิตา เอ้ากูบ่สวัสดีวะ สวัสดีพาดุนะเออ ได้สั่นแต่ว่ามันจึงนาฮัก นิตานาฮักเกิดเนื้อเลยเนี่ย
จะมันใหญ่ โมแมนโมแมน
อันนี้หมอนี่ชื่อจะอะไรหมอเนี่ย
ขาเอ็นดู
เอ็นดูโอ้
เอ็นดู
เอ็นดู
สองปีป้าย
น้ำกล้องน้ำกล้อง
สองสองปี
สองปี
แต่แต่มันหันสื่อกอกพันบานเนาะเลี้ยงแต่อันนั้น
อืม
เลี้ยงแต่อันนั้นปีสองพันสิบเอ็ดคุณ
บ่
บ้า
โอ้โอ้โอ้
มันมากหยอก
บ่
อืมแต่ว่ามีคน มีใจมีคนซ้อนซ้อนเพิ่นซ้อนหยอกเพิ่น
มักหยอกเลยนะ
นั่ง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 ลงก่อน นั่งก่อนนี่นั่ง
โอ้บ่แพงจ้างบ่แพงจ้ะ
ดา
โอ้ลุงเจ้า
มาดีปาดุนะ มาดีปาดุนะ มาดีปาดุ โอ้กินจะเล่มนะว่าปากด้วย โอ้ยโอ้ยจะจิบจับนง
แบะ
ฉันจิบจับนงเบ๊ะไปด่านเบ๊ะไปด่าไปน้ำเบ๊ะมา อ่ะ เออ
ขายเครื่องมาในวันอยู่มั้ง
พี่สั่ง
เนี่ยแคมของ
จะสิมาขายเครื่องอยู่นี่วะ
มันก็มีโซนขายเสื้อผ้าคือกันแต่ว่า
ไงไง
ยังมาบักอันนี้ปะที่เรากล้องฟาดหัวมึงจะปะ
<laughs> จำเยะ บอกได้ไหมฮะ
หยุดหยุดจ้า
มันใหญ่มันยังนะ
ไป
เอาเมื่อน้ำเลยเคอาร์เมื่อไหน
แล้ว
กินไหนวะวัน
เอา
เอาเอาเอาเมื่อ
เอามาลงดิ มันลงดิ
เด้อ
ได้ไปเด้อเด้อทุกคนบอก
รังแกเด็ก บอลีมรังแกเด็ก
โอเคเลย
ไปคืนคืนซิไปออกออกตู้ออกตู้
ไป ไปก็เด้อไปก็เด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอามันน้ำตีเคอาร์เอาเอามาขึ้นนะไป
ละ
โอ้
ตัวเมื่อ
ลาบ๊ายบายละ
มันเมื่อมันมาเธอเองมันจะเมื่อมันเมื่อเองมัน
บ๊ายบาย
โอ้ยเกมเข้ามาหาคนเนี้ย
โอเค
ผู้ใดเอาเรื่องอะไรครับ กูงงนะมัน เป็นยังไงบอกเนี่ยวะ
คนที่ว่า
มันบ่เต็มมาได้หรอ
บางทีเขายืนเขาบอก
บอกว่าเอาลงคลิป
บอกเป็นยังตีเขาบอกเฉยๆเนาะเขาบอก
บางบางทีเขาบอกกับผู้สาวดีๆมันยังไปว่าเออเขายีหาอีเนี่ยอีนี่เขาอยากหายที่น้องบอกกับผู้สาวอยู่
เออ มันเป็นแบบเล็กพิเศษแน่นอนก็ บอกมันไปทำแต่ว่ามันเป็นเล็กพิเศษ สั่งไหม อ่ะหยอกสาวเลยเพื่อน
ถ้าบ่หายมันก็บอกมันก็บ่ซูซี่
เออ
มันซูซี่อยู่หั่นแหละ
หยอกสาวให้เบิ่งหน่อยดิ จะคน
ถ้าเราหายมันก็ใครแน่ มันก็บ่กล้า
ทางเพื่อนเจ้าบ่
แม่มันอยู่หน้าเฮือน
โอ้อยากตีเด้เนาะ ตีออกตีไกลเด้ ลงไซมีทางโลกสบายเนี่ย
ชุดเลย ไปลงคนแหละชุดมองชุด
สั้นโพดป่ะจ๊ะ
ทางที่แดง
โอ้บรรยากาศแก้มคลองคือเก่าพี่น้อง ผู้แสผู้สาวก็หลาย โอ้แม่นผัวเขาถ่ายให้หรอ ไม่ว่า
แลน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  เอ้าสู้โอ้สู้บอลแล้ว
เจอบาวสู้กินดีเนาะโอ้
โอ้ ย
ยอ่ะเอ้ย
ไกลไกลไกล นี่ต้องมาลงโอ้มันทางนี้เหยียบลงน้องเจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ออกไหมออกไหม
ลงเลย มันมีทางลงแล้วนี่ต้องมาลงอวยลงทางของนี่นะทางนี่แล้วก็ไปอ้อมโค้งไปเดียวครัวนี่มันมีทางนุ่ม เอมาแล้ว
เอฟ ซี มีเอบาล่าอะไรบาซุกินดีมากเนาะทุกคน
แม่นจะเอาบริเวณเพิ่น
โอ้ เออพอเอาเปล่าไปแน่วะ
แม่นเปล่า
เราฟ้าวเรารีบเรารีบ
ขี่ไปตามทางซีเมนต์หน่อยจะเห็นดอกทางออก โอ้เสียอ้อย โอ้ ขี่รถดิน
สวิว
<laughs> ช่วงนี้สล็อตแตกบ่เห็นบ่เห็นหน้าแล้ว สล็อตแตกช่วงนี้
ว่า มันรอดตารอดใจจริงๆเลย
เออออกออกพระ
เซ็ตเซ็ต เว้นเว้นเว้น
มาไม่ได้